นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีนำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างออกพื้นที่ให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบเหตุทางท้องถนนครับ บ่ายนี้ที่ห้องแถวโรงเลื่อยตำบลท่าช้างหมู่ 4 อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนางทองพินขันอาสานายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้นำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างและเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี ออกเยี่ยมให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอุบัติเหตุทางท้องถนนและได้รับความลำบากในการครองชีพ คือนายเทวันสมพงษ์อายุ 35 ปีอาศัยอยู่กับบิดาภรรยาและลูกสาววัย 2 ขวบ ซึ่งก่อนหน้านี้นายเทวันสมพงษ์เดิมมีอาชีพรับจ้างก่อสร้างและได้ประสบอุบัติเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนสุนัขส่งผลให้นายเทวันสมพงษ์มีสภาพพิการไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยทางด้านภริยาและบิดาที่อาศัยอยู่ด้วยกันนั้นมีรายได้ไม่พอเลี้ยงครอบครัว โดยที่ผ่านมานั้นนายเทวันสมพงษ์เคยเป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวแต่ภายหลังจากประสบอุบัติเหตุครอบครัวจึงต้องอยู่กันอย่างยากลำบากจนหลายครั้งต้องอาศัยเพื่อนบ้านคอยช่วยดูแล ซึ่งพักหลังนี้นางจินตนายุติธรรมภรรยาของนายเทวันสมพงษ์ได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังศูนย์ประชาบดี 1300 หลังทราบข้อมูลแล้วทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีและนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างจึงเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นโดยได้มอบเงินพร้อมถุงยังชีพและตุ๊กตาเด็กให้แก่ลูกของครอบครัวนี้ด้วย
วันนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะ ซึ่งมีดิฉันแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้มาเยี่ยม อาการของคุณเทวันสมพงศ์นะคะ ซึ่งประสบอุบัติเหตุ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ชนกับสุนัข แล้วก็ทำให้สมองเนี่ยไหลออกมานะคะ แล้วก็ กลายเป็นเจ้าชายนิทราไป ซึ่งภรรยากับลูกสาวคนนี้ก็ได้รับความลำบากนะคะ ก็ ทางเหล่ากาชาดนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มี ทางกระทรวงพัฒนา สังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยค่ะ ก็เลยได้มาเยี่ยมนะคะ โดย มอบเงินให้จำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งของนะคะ เพื่อที่จะให้กำลังใจกับครอบครัวในการที่จะดำรงชีวิตต่อไปค่ะ งานกาชาดนะคะ ประจำปีของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ในปลายเดือนธันวานี้นะคะ วันที่ 7 ธันวานี้เราจะจัดงานรวมน้ำใจนะคะ ซึ่ง ก็จะขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องซึ่งมีจิตศรัทธาที่จะทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ที่ยากไร้ในลักษณะนี้แล้วก็ในลักษณะอื่นๆ ในจังหวัดจันทบุรีของเรานะคะ ได้มาร่วมกันบริจาคสิ่งของนะคะ เพื่อที่จะนำไประดมทุนในการจัดร้านกาชาดนะคะ ก็ เงินทองที่ท่านบริจาคให้มาทุกอย่างนะคะเหล่ากาชาดนะคะด้วยศักดิ์ศรีแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นนะคะเรา สัญญาว่าเราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านมาทำประโยชน์เพื่อพี่น้องชาวจันทบุรีของเราค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วก็มีหลายเจ้าหลายรายนะครับ แต่เจ้าเนี้ยคือ สำเนาทะเบียนบ้านไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างของเรา ทีนี้ฝ่ายตรวจสอบของเราเนี่ยก็คือไม่ได้แจ้งเข้าไปนะครับ ก็เลย ต้องถึง กาชาดนะฮะซึ่งทางกาชาดได้มาเนี่ยผมก็ดูแลแล้วก็รับประสานต่อ เดี๋ยวจะดูแลต่อเนื่องให้ เดี๋ยวต้องปรึกษาก่อนว่าจะทำวิธีไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันมีข้อ จำกัดของกฎหมายอยู่นะครับ มันอยู่ในเขตเป็นเทศบาลหรือเปล่านะครับผู้ป่วยเนี่ยเป็น อยู่ในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างหรือเปล่านะครับ แต่เราก็ดูแลทุกเจ้านะทุกรายนะฮะที่อยู่ในเขตเนี่ยเราก็ดูแลไม่ว่าหลายๆรายหลายหลายหมู่นะฮะเราจะให้ทางกรรมการชุมชนนะครับ คัดส่งไปให้ที่เทศบาลนะฮะเราก็จะจัดดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ต้องพาสำหรับเจ้านี้คุณเทวันสมพงษ์ใช่ไหมฮะจะต้องไปขึ้นทะเบียน ผู้คนพิการก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดการให้ทางเทศบาลเมืองท่าช้างจัดการดูแลให้
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะทุกหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ หนูแล้วก็ครอบครัวของหนู ว่า หนูก็ ไม่รู้จะอะไรยังไงเงี้ยค่ะ คือคิดอะไรไม่ออกค่ะคือที่เข้ามาช่วยหนูหนูก็ดีใจมากค่ะ